โอ้ มาเด้อจ้าเด้อ มาฟาดข้าวเด้อจ้า ฟาด แม่ใหญ่ไปเราฟาดข้าว แม่ใหญ่หลงเราก็มาฟาดข้าวมื้อนี้หั่น แม่ใหญ่อ่อนหั่นมานอนเบิ่งมื้อนี้หั่น แม่ใหญ่อ่อน น้ำบ่ท่วมข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ อันนี้แม่นฟาด นี่พ่อใหญ่เสิร์ชก็มาฟาดบัดทีนี้ฮะ โอ้ โอ้
เอาให้แหลกนะ ทำให้แหลกนะ ไม่มีใครช่วยตัวนะ ต้องเอาให้แหลกนะ
โอ้ มาเด้อจ้า มาฟาดข้าวเด้อจ้า สิฟาดแล้วมื้อนี้แหละนี่หั่น แม่ใหญ่นี่เราก็ฟาดเก่งอย่างขนาดพุ้นอ่ะ แม่เฒ่าฝรั่งนี่ฟาดข้าวเก่งเนาะ ฝรั่งเขากินขนมปังได้ล่ะ แม่ใหญ่ไป จะเอาอะไรเหรอ เอาสิ วิถีไทบ้านเฮาเด้อจ้า กำลังฟาดข้าวอยู่
วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ
ยามมื้อแลงก็มากอกข้าวแม่ใหญ่หลงเด้อจ้า มื้อนี้มาเก็บข้าวแม่ใหญ่หลง โอ้ พ่อใหญ่เสิร์ชก็มา บัดนี้พ่อใหญ่เสิร์ชมาฟาดข้าว
เก่งบ่ติ กินมะม่วงไป
โอ้ คือสิได้ไกลแท้ว่าแม่ใหญ่ไปนี่ เอาออกมาพี้เด้ เจ้าคือบ่ยับออกมาพี้ อ้าว คือบ่ฟาดให้มันเบิด ฟาดให้มันแล้วตัว โอ้ ฟาดแล้วก็สิได้ตากเลยนะแม่ใหญ่หลง แม่ใหญ่หลงมาฟาดแน่นี่
เดี๋ยวไอ้ยาก็ลุงเป้ยน้ำเอาข้าวเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้ ย่องบ่ได้เลยว่ะพุ้นน่ะ
ย่องบ่ได้เลย
อีจิมมันเหลือมาให้ฟาดนี่เด้อ อีจิมก็อยากฟาดให้แม่จิม ดูนะ เมีย สท. ก็ฟาดเด้อ <laughs> ไหมเอ้ย มาเด้อไหมเอ้ย
มาลดน้ำมันมัน
โอ้ มาเด้อแม่ใหญ่แต้วนี่ มาฟาดข้าวเด้อ เจ้าเกี่ยวแล้วบ่แม่ใหญ่แต้ว มาอันเด้อนี่ ทีมงานนี่เกี่ยวข้าวเก่ง ฟาดข้าวเก่งพร้อมเด้อนี่ ทีมงานนี่หั่น ทีมงานนี้ไม่ง้อรถ ข้าวเพิ่นหลายเลย 2,000 ข้าว 2,000 ตอก <laughs> มึงง้อรถ รถเขาบ่มา หำระวังคันเด้อหำ โอ้โห เก่งเท่าคุณนะ
ฟาดขึ้นทางเทิง เอาตัวยาวๆ ขึ้นเทิง ตัวยาวขึ้นข้างบน เอาจับขึ้นดู จับขึ้นดีๆ จับขึ้นไหม
เอาข้างยาวไปทางขวาดู
ได้พอสอบแล้วบ่
คงมือไหนอยู่ไง
เมียท่าน สท. กับลูกท่าน สท. ทำก็เสร็จแล้ว
คนอื่นไม่ต้องมาแม่นปะ สำคัญนะ สมัยตะกี้เนาะ
เออ
ก็ในตัดอันนี้นะ
ตัดหัวเฟือง
ตัดหัวเฟืองมัดเนาะ
ผู้ใดสิมาเอาเฟืองบ่นี่ฮะ
โอ้ย ยายเพ็ญหมด
สิไปจะไปเฮ็ดอันหยังก็ มันสิเอาอยู่เหรอ บ่ มันต้องเอาไว้ในโฮมเด้นี่ ซั่นๆ ฝนสิตกค่ำ
ใส่งัวบ่
อีใหม่ว่าถามมันแหละ ถามอีใหม่ว่าพยาบาลสิเอาอยู่บ่ คันเอาสิได้เก็บไว้ให้
เออ
เก็บใส่โฮม
เอารถเอาไปให้คือเก่า
เออ บ่มีรถแก่ไปให้เรา
ต้องเอาไปใส่โฮม
นอกจากเราสิเอารถไป อันนี้ก็มา
อันนี้ก็ตากอยู่เด้อค่ะ อันนั้นก็ข้าวกำลังตาก
แม่มากินหมากม่วง นอนแล้ว หลับแล้ว
เด้ ข้าว